ผมรู้แล้วว่าต้องทำไง ก็คือนะ เอาอันเนี้ย โอเค ลืมสวัสดีทุกคนไปเลย โอเค สวัสดีทุกคนนะ ก็ หมุนตรงนี้ใช่ไหม ก็ต้องเอาสารอันเนี้ย ไปให้เจ้านิวอ่ะไอ้ตรงต่อจาก part ที่แล้วนะ ก็ลืมบอก โอเคมา เอาต้องให้เจ้านิวใช่เหรอ หรือว่าต้องเอาน้องให้กับเจ้านิว โอ้ยหนัก หนักเด็ก เดี๋ยวไปเอาสารให้ใหม่นะ ชึบ เตรียมตัว มาแล้ว มาแล้ว ไม่ได้ให้นาเจ้าหนู ให้เจ้านิว เห็นไหมรูปเดียวกันเลย โอเค ต้องให้เจ้านิว อ๋อ ไอ้นี่ เข้าใจแล้ว เดี๋ยว ต้องเอาเจ้าหนูไปตั้งไว้ตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็ให้เจ้าหนูกิน ก็เจ้าหนูก็จะเปิดประตูนั้น โอเค หมดฤทธิ์ยังโอเค หมดฤทธิ์แล้ว โอเค ต้องทำไงอ่ะ หนูมันชอบมาตรงนี้ หรือว่าไอ้นี่ ให้เจ้านิว เอาไหม ถ้าวางก็แตก ติดตามนิว คืออะไร คืออะไรทุกคน ไม่รู้อะ โอเคทุกคน มา รู้แล้วต้องทำไง เอาสารสีแดงก็ เดี๋ยว ต้องผสมใหม่ด้วย นี่ไง เอาใส่อย่างนี้ แล้วก็ให้หนูกินเหมือนเดิมนะ เร็ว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  แล้วก็ มาเจ้าหนู ไปเลย แล้วก็เจ้าหนูก็จะออกมากัน แล้วก็เปิดประตูให้เรา
เซฟค่ารถฉบับ 2024
โอเค ไป นี่ครับ เราออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะ โอเค หาดอกไม้ ทำปฏิกิริยา เจ้านิว เฮ้ย นายรดน้ำอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ เอ้า เจ้าหนู ไปนั่งทำอะไรบนน่ะ เดี๋ยวก็ตกลงน้ำ โอ้ โห นี่น้ำเหรอเนี่ย นี่มาที่ไหนกันครับเนี่ย เฮ้ย นั่นดอกอะไรอ่ะ โอ้ หวัดดี เจ้านิวช่วยหน่อย โอ้ย เจ้าหนู นายทำอะไรอ่ะ เจ้าหนูมานี่เลยนะ อย่าซนสิ โอ้ย ไปไหน มานี่เดี๋ยวนี้เลย อย่าซนสิ นี่เนี่ย ไม่รอดหรอกแน่ ป่ะ อยู่ไหนเนี่ย เจ้านิวช่วยตามหาแล้ว ไม่นะ เจ้านิว เป็นไรหรือเปล่า โอ้ เจ้านิวเริ่มโมโหแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าหนู อย่า แล้วก็ teleport ไป ต้องทำอะไร โอ้ย ดอกมันก็หยิบไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะ ปืน ไหนลองดูสิ ยิงเลย ไหนเนี่ย เป็นไงอยู่นั่น อ๋อ ปืนหัว ใครยิง อ๋อ เราต้องยิงปืน โอเค มา เข้าใจแล้ว ใส่กระสุน ยิง อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นู่น อยู่นู่น เรียบร้อย โอ้โห ตา เราโยนทิ้งได้ไหม เอาถ้าโยนทิ้งก็กลับมา อ่ะยิงรอบหนึ่ง ชื่อ อ่ะ เฮ้ยไม่โดนนะ ชึบ ดึง เออ ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่โดนเลย เออได้แล้ว <laughs> เจนิวดีใจ มา เอาน้องลงน้ำมาเนี่ย ต้องทำไงอะ คน เฮ้ยโอ้ดวงอาทิตย์สุริยุปราคาด้วยโอเคฉันสังเกตนะเนี่ย ไม่นะเราก็ต้องยิงเจ้าหนู ชึบ เราให้เจ้าหนูมา เป็นไง ยิง น้อย อ่ะเจ้านิว โอเคนะ หยิบน้องได้แล้วเจ้านิวนายจะพาน้องไปไหนน้องมึนหัวอยู่เลยเฮ้ย เอา สนก็เหรอ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ รถเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาให้ ว้าวตรงนั้นน่าไปจัง เออแต่ไปไม่ได้ ติดแมปด้วยไม่ตก เห็นไหม มันเหมือน ที่ลอยฟ้าเลย คืออะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยว ระเบิดรถ อะไรอะเทปเหรอเทปบันทึกเสียง ขอฟังหน่อย12 มีนาคมบันทึก 901 วิวจากมุมสวนและดาวสีดำเหนือหัวมันช่างน่าจดจำจริงๆ บางทีฉันก็พบว่าตัวเองจ้องเข้าไปในความมืดมิดแล้วสงสัยว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาของฉันเพื่อระลึกถึงผู้คนที่ล้มตายหากจะมุ่งมั่นต่อไป จบบันทึก โอเค ออกได้ไหมเนี่ยโอ้คืออะไรอะเอ๊ะหรือว่านี่ <laughs> ไปเก็บป่ะ เจ้านี้ออกไปก่อน อะไรเนี่ย เอาน้องใส่ปืนใหญ่แล้วก็ยิงน้องไป ปุ้ง เย่น้องไปแล้ว เจ้านี้ก็หายโกรธเลยนะครับ ไป เก็บดอกไม้กันดีกว่าทุกคน นั่นแหละ โอเค และอันสุดท้ายแล้วใช่ไหม อันนี้ ไป ว่าไงเจ้าหนู ไม่นะเจ้าหนู นายจะกลายร่างอีกแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไรกัน ทำไมท้องฟ้า มันแปลกไป คือ